ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ ติดต่อคุณจามินได้เรียบร้อย เรื่องของสื่อผ่านร่างครับ เป็นประสบการณ์ของแม่ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีผ่านมา สิบ ปีแล้ว แล้วตอนนี้คุณจามินอยู่กับเราในสายครับ สวัสดีครับคุณจามิน
สวัสดีครับพี่ป๋อง
ตอนนี้จามินอยู่กับใครครับ
ครับ อยู่กับคุณแม่ครับ
โอเค แล้วคุณแม่หลับไปยัง
เรียบร้อยครับ
ล่ะฮะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของแม่นะ ผ่านมา สิบปีแล้วนะ
อ่าใช่ครับ
นะครับแล้วตอนนี้จามินอยู่ที่นนทบุรีไหม
ครับผม ใช่ครับ
ก็คือที่บ้านหลังนี้เหรอ
อยู่อยู่อยู่บ้านหลังที่เกิดเหตุเลยครับใช่
อ๋อบ้านหลังนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นไหนลองเล่าพี่ๆฟังซิว่าย้อนไปเมื่อ สิบ ปีอะฮะ ประสบการณ์ของคุณแม่ที่บอกว่าสื่อผ่านร่าง มันคืออะไรยังไงอะครับจามิน
ได้ครับขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ก็จริงๆเนี่ย เมื่อก่อนสักสักประมาณสิบปีก่อนเนี่ยผมจะพักอยู่อีกบ้านหนึ่งแถวไทรน้อยครับ
อืม ครับ อืม
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณยายเนี่ยสักครู่นะครับขอโทษนะครับพี่ป๋อง
ได้เลย ได้เลย เสียงมอไซค์ใช่ไหม
ที่รถ
สบายมาก
ใช่
โอ้ นี่มันเรียลลิตี้เลยฮะ เออ
ครับ
ไม่มีปัญหาเลย
โอเค
อือฮึ
ได้ครับ ทีเนี้ย บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณยาย
ครับ
บ้านคุณยายเนี่ยเขาก็จะอยู่กันหลายคนก็จะมีพี่ชายคุณแม่
อืม
น้องชายคุณแม่แล้วก็น้องสาวคุณแม่คนเล็ก
ครับ อืม
อ่าครับแล้วทีนี้ อ่ามีอยู่คืนนึงเนี่ยก่อนก่อนที่จะนอนกันสักประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ยครับ
ครับ
อ่าคุณแม่เขาได้กลิ่นเหมือน น้ำมันแก๊สโซฮอล์อะไรเงี้ยครับ
อืม
แก๊สโซลีนอะไรเงี้ยใช่เป็นกลิ่นเป็นกลิ่นน้ำมันเครื่องยนต์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อยู่ฟุ้งอยู่ในบ้านเลย
อืม
คือแต่ผมนะผมกับพ่อไม่ได้กลิ่นแต่แม่เขาก็แบบว่าเขาก็ยืนยันว่าเนี่ยเออกลิ่นมันแรงมากคือแบบแรงจนปวดหัวเลยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แต่เราก็ไม่ได้คิดไปถึงเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ช่วยช่วยกันหาว่ากลิ่นมันมาจากไหน
อืม
ก็หาอยู่แบบเป็นเกือบชั่วโมงครับก็หาหาไม่เจอแล้วกลิ่นมันก็ค่อยๆแบบจางไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ไม่ได้คิดอะไรก็หลับ
ครับ
ก็นอนหลับกันไป ทีเนี้ยพอเช้า อ่าน้องสาวคุณแม่เขาโทรมาบอกว่า อ่าน้องชายพี่พี่คนรองสุดท้ายเนี่ยครับ
อือฮึ
เขาประสบอุบัติเหตุ
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ประสานงานกับ กับรถคือผมจำไม่ได้ว่ารถอะไรสักอย่างแต่เป็นรถใหญ่เนี่ยครับ
อืม ครับ
ตรงซอยเรวดีแล้วก็เสียชีวิต
อา หือ อืม
ทีเนี้ย อ่าตอนที่น้าเขา ขับเข้าไปชนแล้วเหมือนเขาแบบตัวเขาอะกระเด็นไปอยู่ใต้รถอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วน้ำมันมันก็แบบ น้ำมันแก๊สโซลีนน้ำมันรถมันก็ไหลลงมาที่ที่ศพ
อ๋อ
ของน้าคือจนแบบ
ครับ
ไหลมาจนหมดถังอะครับจนแบบตัวเขาชุ่มไปด้วยแบบน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แล้วคือวันที่ผมวันที่ผมไปก็คือวันรุ่งขึ้นเนี่ยที่ทุกคนก็พากันไปวัดเพื่อจะไปแบบไปงานศพอะไรอย่างเงี้ยไปรดน้ำอ่าคือตัวเขาก็ยังเป็นแบบชุ่มด้วยน้ำมันอยู่ครับเพราะว่ามันล้างไม่ออกพี่ป๋องนึกออกไหมครับมันแบบ
ครับ เออ เออ
มันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ
ก็ผมก็ได้กลิ่นเลยว่ามันเออเป็นกลิ่นน้ำมันเครื่องแต่ว่าวันที่วันที่คุณแม่ได้กลิ่นอะผมไม่ได้กลิ่น
อา เดี๋ยวนะวันที่
คุณแม่เขาก็เลยบอก
ที่คุณแม่ได้กลิ่นอะ สมาชิกในบ้านไม่ได้กลิ่น มีคุณแม่คนเดียวได้กลิ่น
ใช่ครับผมกับคุณพ่อคือไม่ได้กลิ่นเลย
แล้วคุณแม่ได้กลิ่นก่อนคุณน้า คุณน้าประสบอุบัติเหตุเปล่า?
คืนนั้นเลยครับ
อ๋อ คืนนั้น อุ๊ย เหรอ?
คืนนั้นเลยคืนวันนั้นเลยใช่ฮะ
อุ๊ย ขนลุกอะ เออ
ใช่เป็นคืนเป็นคืนวันที่ก็คือน้าเขาเอารถชนประมาณสามทุ่ม
เออ ครับ
ทีเนี้ยแม่เขาได้กลิ่นตอนประมาณสี่ทุ่มแล้วพวกผมก็กว่าจะนอนกันก็ประมาณแบบเกือบห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย ครับ
ใช่แล้วเช้าขึ้นมาเนี่ยน้าก็น้าสาวก็โทรมาบอกว่าเออเนี่ยน้าก้นเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาประสานงานกับรถใหญ่ที่เอ่อตรงซอยเรวดีอะไรเงี้ยแล้วตัวเขากระเด็นเข้าไปใต้รถแล้วเหมือนแบบถังน้ำมันรถมันรั่วครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันเจาะเข้าไปอะไรเงี้ย
ครับ อื ม ครับ
แล้วน้ำมันมันก็แบบเทลงมาแบบเต็มตัวเลยอะไรเงี้ย
โอ้โฮ
ใช่แล้วคุณแม่ครับพอไปถึงงานคุณแม่เขาก็แบบเขาก็แบบเออเนี่ยชี้ให้ผมดูว่าเนี่ยบอกแล้วว่าแม่ได้กลิ่นจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้คิดไปเอง
อืม อื ม ๆ ครับ
ก็ก็เรียบร้อยทำพิธีการอะไรเสร็จกันไปปุ๊บก็กลับมาบ้าน
อืม
กลับมาที่บ้านยายวันหลังที่ผมอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ
ก็ก็นั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่มีมีญาติมีอะไรแบบคือเต็มเต็มบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีเนี้ยผมจะเล่าเล่าเกริ่นไปนิดนึงว่า
ครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงว่าน้องสาวคนเล็กของคุณแม่เนี่ย
อือ ๆ
เขาจะมีเหมือนแบบอ่าสัมผัสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนว่าเวลาเขาไปต่างจังหวัดหรือไปต่างสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เขาจะโดนแบบอ่าอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
คือเขาจะโดนเหมือนผีเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ผีเข้าหรือแบบจะโดนแบบโดนแกล้งง่ายจะโดนผีหลอกง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าตามถ้าตามตามภาษาคนที่เชื่อเขาจะเรียกว่าเหมือนแบบจิตอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
อ่าใช่เขาก็อยู่ดีเขาก็แบบคือผมนั่งอยู่ด้วยนะครับอยู่ดีเขาก็แบบกระเด็นหงายหลังลงไปอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ กระเด็นหงายหลังไปเองเหรอ?
ใช่คือแบบ ใช่นั่งกินข้าวกันอยู่ใช่ไหมครับล้อมวงอยู่เนี่ยเขากระเด็นแบบตึ้งแบบหัวแทกลงไปเลยนะครับ
เออ ครับ อืม
แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบนั่งท่าแบบ <laughs> นั่งท่าน้าชายอ่ะน้าชายคนที่เสียชีวิตอะครับ
เออ
เขาเขาจะชอบนั่งชันเข่าแบบเอาขาข้างหนึ่งขึ้นมาชันเข่าอะไร
ครับ
ใช่แล้วก็มองเขาก็มองจ้องเข้ามาในวงแบบคนที่กินข้าวอยู่คนก็แบบตกใจว่าแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อือๆ ครับ
เขาก็พูดขึ้นมาประมาณว่าเป็นเสียงผู้ชายเลยครับพี่ป๋อง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนน้า
เป็นเป็นผ่านผ่านเสียงน้านะครับ
น้าผู้หญิง
อ่าขอ ใช่ขออธิบายก่อนว่าผ่านเสียงน้าผู้หญิงแต่ว่าพอเขาพูดออกมามันเป็นเสียงผู้ชายเลยครับ
ครับ เฮ้ย
เป็นเสียงแบบว่ากูเองกูเองมึงกลัวอะไรกันอะไรเงี้ย
เออ ครับ
อ่าใช่ครับเป็นเสียงแบบตะคอกแบบเสียงผู้ชายอ่ะ
เออ
อ่าทีนี้คือทุกคนอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็ตกใจนะครับแต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าน้านกอ่ะเขามีแบบแบบมีเซนส์อะไร
เออ
แม่เขาก็เลยถามว่าเออ เป็นยังไงแล้วมันไปเป็นมาอะไรอะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ยทำไมถึงแบบ เขาบอกว่าเออ น้าเขาน้าผมชายเขาก็พูดออกมาจากผ่านจากร่างน้านกนะครับ
ครับ
ว่าแบบว่าไม่ต้องไปเอาเรื่องเขานะอะไรเงี้ย
อืม
กูเมาอะไรเงี้ย
อุ๊ย
ใช่เขาพูดอย่างนี้เลยครับ
เออ
เพราะว่าเขาก็บอกเขาก็พูดกับแม่ผมอะคือเขาจะสนิทกับแม่ผมเป็นพิเศษอะไร
ครับ
เขาก็พูดกับแม่ผมว่ากูเมา ไม่ต้องไปเอาเรื่องมันหรอกกูเมา เออแล้วก็
อืม
เมื่อเช้ามันก็ทำบุญให้อยู่มั้งนะกูรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่แล้วเขาก็ใช้ใช้พี่ชายคนโตไปซื้อบุหรี่
ครับ
แล้วก็เหล้ามากลมหนึ่ง
เออ
ใช่แล้วก็นั่งดกเลยครับพี่ป๋อง
<chuckles> นั่ง นั่งดกเหล้า
คือในร่างน้าผู้หญิงนะทุกต้องนึกภาพก่อนนะครับเป็น
ครับ
ร่างน้าผู้หญิงผมที่ไม่ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าเลยแต่เขาคือนั่งกระดกเหล้าเป็นเป๊กเลยครับแล้วจุดบุหรี่สูบแล้วก็นั่ง
เออ เออ ครับ
นั่งคุยกับยายกับตาอะไรเงี้ย
เออ ๆ ๆ
ผมผมก็ไม่ได้ยินรายละเอียดว่าเขาคุยอะไรกันแบบบ้างเพราะว่าผมไม่ได้อยู่แบบเข้าไปอยู่ในวงอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาไม่ให้เด็กๆเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ผมก็เห็นเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ทีเนี้ย แล้วพอเสร็จแล้วเขาล่ำลาอะไรกันเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าไปก่อนนะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็หันมาบอกแม่ผมบอกว่า เมื่อวานไปหามึงคนแรกเลย
เฮ้ย
กลัวไหมล่ะแบบเขาเหมือนเขาจะเป็นคนขี้แกล้งหน่อยครับเขาจะเป็นคนแบบห้ามๆกลัวไหมล่ะพวกมึงอ่ะกลัวไหม
เออ ครับ เออ
เออกูไปหามึงคนแรกเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็
<chuckles>
พอพอช่วงเวลาผ่านไปได้สักแบบสองปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ
อ่าน้านกเนี่ยเขาก็เข้าอีกรอบหนึ่ง
อืม
แต่ทีเนี้ยพอเข้ามาแล้วเป็นเป็นน้าผู้ชายคนเดิม
ครับ
เขาก็เขาก็พูดเหมือนเดิมว่าเออเขาเป็น กูกลเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร้องไห้ฟูมฟายเลยนะ
เออ
ร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็บอกกอดยายกอดตาแล้วก็บอกว่าเออแบบ อาจจะไปแล้วถึงเวลาต้องไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะอะไรเงี้ย
เออ
ฝากเขาก็ฝากพูดฝากแม่ผมดูแลแม่ดูแลพ่ออะไรเงี้ย
ครับ
แต่เขาเขาบอกว่าเขาหมดเวลาแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ไปแล้วเขาก็ออกไป
ครับ อืม
ใช่ครับพี่ป๋องประมาณนี้ครับ
เฮ้ย เรื่องนี้ออร์แกนิกมาก เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ผมฟังคุณจามินแล้วผม ผมอินว่ะ ผมรู้สึกว่า ทั้งหมดในครอบครัวคุณวันนั้น คุณต้องเจออะไรที่มัน มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ อะ แสดงว่าวิญญาณ
อ่า
มันยังมีอยู่จริงคุณจามิน เดี๋ยวก่อนนะ เอาครั้งแรกก่อนนะ
คือ คืออันนี้เดี๋ยวผมผมผมขอแสดงความคิดเห็นในส่วนของผมนิดนึงนะครับ
อา ครับได้ครับ
ผมอ่ะจะผมจะเล่าเรื่องเล่าเรื่องให้เดอะช็อคเนี่ยประมาณสามเรื่องแล้ว
ครับ
ผมผมจะเกริ่นตลอดว่าผมเป็นคนที่เชื่อห้าสิบแล้วก็ไม่เชื่อห้าสิบคือจะไม่ได้แบบปักใจอะไรที่มันแบบงมงายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ อา ๆ
แต่สิ่งที่ผมเจอหรือว่าผมรู้สึกว่ามันแบบ ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยผมก็จะก็จะก็จะเอามาเล่าอะไรเงี้ย
เออ ครับ
และอย่างหนึ่งคือน้าสาวผมเนี่ยเขาก็ไม่มีเหตุผลหรือไม่มีอะไรที่ต้องมาแบบมาโกหกคนในบ้านนะพี่ป๋องนึกออกไหมครับ
อืมๆ ครับเออ
ไม่ต้องมาต้องมาแสดงเป็นแบบผีเข้าอะไรเงี้ย
เออ
คือมันเป็นเรื่องแบบ อ่าใช่แล้วคือถ้าใครได้ฟังถ้าเกิดใครได้ฟังเสียงของน้าที่เขาพูดออกมา
ครับ
คือจะขนลุกมากครับคือมันเป็นเสียงผู้ชายจริงๆครับผม
โอ้โฮ ผม คือเชื่อไหมว่า จามิน ผมอยากฟังเสียง ณ วันนั้น แต่มันผ่านมา สิบ ปีแล้ว ผมไม่แน่ใจว่า
อ่าใช่ใช่
ณ วันนั้นเนี่ยจะมีใครบันทึกเสียงไว้ได้หรือเปล่าแต่ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่ ไม่
เออ
คือทุกคนน่ะไม่ได้อยู่ในอาการที่แบบ
อืม
ที่แบบจะเตรียมแบบ
ครับ
อะไรเลยคือทุกคนตกใจแล้วก็แบบทุกคนร้องไห้หมดเลยครับคือมันแบบมันอยู่ในอารมณ์เสียใจอยู่ตอนนั้น
เออ ครับอืม
อ่าเพราะว่าเพิ่งวันแรกครับพี่ป๋องวันที่เสียเลย
เออ แสดงว่าน้าที่เสียไปอะ ที่เขาแซวแม่ เขา เขา เขาหยอกแม่ว่า ที่ไปหา หาแม่อะ
อ่าเขาไปจริงๆใช่ครับ
แส แสดงว่าก็คือวันที่แม่ได้กลิ่นน้ำมันนั่นแหละ
ใช่
โอ้โฮ
คือเขาพูดกับแม่ผมเลยว่า กูไปหามึงคนแรกเลยนะเนี่ยรู้ไหมพอกูตายเนี่ยแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยใช่กลัวไหมล่ะเขาก็ถามกลัวไหมล่ะอะไรเงี้ย
เออ ครับ โอ้โฮ
เขาเป็นคนขี้อำนิดนึงอะครับใช่
คือคนขี้อำ เป็นคนขี้แกล้งใช่ไหมครับ โอเค ผมคงต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
อะไร
ถึงแม้ว่าจะผ่านมา สิบปีแล้วครับ
อ๋อครับ
กับการสูญเสียคุณน้าแต่คราวเนี้ยจามินครับ
ขอบคุณมากครับ
สิ่งที่ผมอยากถกด้วยก็คือ น้า เอาตอนแรกก่อนที่น้านก แล้วก็น้าที่เสียไปมาเข้าร่างน้านกอะครับ จากผู้
นากลใช่ครับ
จากผู้หญิงกลายเป็นเสียง เสียงผู้ชาย อะ โอเคตอนนั้นที่เมื่อกี้จามินบอกว่า
อ่าฮะ
ตอนนั้นสมาชิกในบ้านน่ะ ตอนนั้นเขา โทษนะผมใช้คำว่า ตอนนั้นเหวอกันไหม หรือว่า
หัวเบอร์ครับ
ตกใจกันไหมสสตันกันไหม?
คือ ตอนที่เข้าเลยอ่ะแล้วแล้วเขา
ครับ
เขาลุกตัวขึ้นมาแล้วนั่งท่าเป็นหน้าท่านะกลอ่ะ
ครับ อืม
ทุกคนช็อกหมดเลยครับพี่บอง
เออ ๆ ๆ
คือแบบแต่คือเหมือนคุณยายอ่ะเขาไม่เขาไม่ค่อยกลัวเพราะเขาค่อนข้างอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ย
ครับ เออ
เขาก็ถามว่าไอ้โกเขาเขาก็พูดประมาณว่าไอ้กลเนี่ยไอ้กล
เออ
เนี่ยไอ้กลจริงๆเนี่ยไอ้กล
ครับ
อะไรเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ยครับ
เออ แสดงว่าตอนที่พอน้ากลเข้าน้านก แสดงว่าตอนนั้นทุกคนอะตกใจ ทุกคน
ตกใจใช่ฮะ
เหวอเอาพูด ค คำนี้ก็แล้วกัน แต่ ค คุณยาย
ใช่ครับ
คุณยายอาจจะมีสติมากที่สุด แต่ตอนนั้น ณ ตอนนั้นน่ะไม่มีใคร โทษนะ ไม่มีใครเผ่นออกไปจาก จาก จากวงใช่ไหมครับ?
ไม่มีเพราะว่าผมขอขออนุญาตเกริ่นก่อนว่าคือน้านกอะเขาไม่ได้เข้าครั้งแรกครับ
ครับ อืม
เออคือคือเขาเคยมีประสบการณ์แบบว่า
อา
แบบผีเข้าอะไรอย่างเงี้ยหลายครั้ง
ครับเออ
ใช่คนที่บ้านเขาจะไม่ได้แบบตกใจอะไรขนาดนั้นขนาดตัวผมเองอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้ตกใจมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ เออ แต่พอทุกคน
ใช่แต่มันจะเป็นอารมณ์เศร้ามากกว่าครับพี่ป๋องวันนั้นอะ
ก็คือเศร้า
วันที่วันที่นาเขามาเข้าอ่ะใช่ใช่
อืม
ทุกคนจะแบบว่าแบบทำอะไรไม่ถูกเลยคืออยากคุยอยากถามว่าแบบเออมันเป็นมายังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ครับ เออ แสดงว่าจากอารมณ์แรกเลยที่อาจจะตกใจ แล้วทุกคนพอกลับมามีสติได้ ก็ไม่ได้กลัวแล้ว เป็นความรู้สึกเสียใจมากกว่าที่สูญเสียน้าสูญเสียน้าไป
ใช่เหมือนนั่ง เหมือนนั่งคุยกับคนในครอบครัวเลยครับใช่เลย
เหมือนนั่งคุยกันเลย แต่ว่านั่งคุยผ่านร่างน้านกแค่นั้นเอง
ผ่านใช่ถูกต้องฮะใช่ครับ
เออ
แล้วเขานักคนเขาก็ยังสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มเหล้าผ่านร่างนั่นออกไปใช่
ครับ ใช่ ผมถึงบอกว่าบรรยากาศตอนนั้น ถ้าผมนั่งอยู่ในกลุ่มอะ ผมคงรู้สึก เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทุกคนเป็นไรกันน่ะ คือน้านกนั่งโดกเหล้าสูบบุหรี่
เออใช่ใช่
ขณะที่ผ่าน
อ่าใช่ฮะ
ผ่านร่างน้ากล ผ่านร่างน้านก สมาชิกในบ้านนั่งคุยกันเหมือนนั่งคุย โทษนะ เหมือนนั่งคุยกับคนตายไปแล้วอะ
อ่าใช่ฮะ
เออ แล้วก็ถามไถ่สารทุกข์สุกดิบ ไอ้ เอ็งเป็นยังไง เหตุการณ์วันนั้นมันอะไรยังไง นึกออกใช่ไหมครับ นะครับแล้วตอนนั้นคือน้านกอะ
ใช่ฮะ คือ
ร่างของ ร่างของสิ่งที่อยู่ในร่างน้านกอะครับ ก็คือน้ากลเนี่ย เขาอยู่ตรงนั้นนานไหมอะจามิน?
อ๋อเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับพี่ป๋องเป็นแบบสิบยี่สิบนาทีเลยเพราะว่า
เกือบครึ่งชั่วโมง ครับ
เพราะว่าเขานั่งคุยกับยายนะค่อนข้างนานมากแล้วก็กว่าน้าเขาจะเดินออกไปซื้อเหล้ากับบุหรี่ให้อีกเพราะว่ามันดึกมากแล้วครับใช่
ครับ เออ ๆ ครับ อืม
แล้วก็
เออ
ผมผมก็ได้ได้ได้ถามนะนกบ้างบางโอกาสที่แบบเหมือนเวลาเจอกันอะไรเงี้ยเคยเคยถามเขาอยู่บ้างว่าเวลาที่แบบโดนโดนเข้าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แบบรู้สึกยังไงคือผมอยากรู้ส่วนตัวครับเขาก็ตอบมาว่ามันจะเหมือนกับเหมือนกับว่าเรากึ่งหลับกึ่งตื่นนะฮะ
เออๆเออ เออ
แล้วก็คือเราเขาเขาบอกว่าเขารู้เรื่องทุกอย่างเลยนะครับที่แบบคือเห็นทุกอย่างเลยว่าแบบอ่ามีคนนั่งอยู่อะไรเงี้ยแต่เขาไม่รู้ว่าตัวเขาว่าทำอะไรลงไปอะไรเงี้ย
ครับ อือ ๆๆครับ อ๋อ
ไม่รู้ว่าพูดหรือว่าไม่รู้ว่าแสดงออกอะไรลงไปเหมือนแบบคล้ายๆกับแบบเหมือนหลับกึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรเงี้ยครับพี่ปอง
เออ ครับ แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ครับ
เออ นั่งคุยอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง แล้วตอนนั้นคือน้ากลเขาไปเองใช่ไหม
เกือบครึ่งชั่วโมง
คืออยู่ดี ๆเขาไปเอง
ไปเองเลยครับ เขาพูดเลยเขาบอกเลยครับใช่เขาบอกเลยว่าแบบไปแล้วอะไรเงี้ยต้องไปแล้วอะไรเงี้ย
เออ ครับ
เขาก็ออกไปเลยใช่ครับ
อาพอออกเสร็จปุ๊บ น้านกล้มตึงไปไหม หรือว่าอยู่ดี ๆ ก็กลับมาเป็นน้านกเหมือนเดิมในสภาพท่าท
อ่าตึง ตึงแป๊บเดียวเลยครับ
อืม
ตึงแป๊บเดียวแล้วก็ลุกแล้วก็ลุกกลับขึ้นมาอะไรเงี้ยคือเหมือนนนกก็เขาเขาไม่ได้มีประสบการณ์แบบนี้ครั้งแรกอะไรเงี้ยคือเขาก็รู้อืยู่แล้วว่าแบบนักกลจะมาใช่
ครับ อืม ครับ อ ม ครับ อืม เฮ้ย ของแบบนี้เนี่ยผม ผมอยู่กับคนที่ ที่เป็นอย่างน้านกเยอะนะจามิน คุณผู้ฟัง คนที่เหมือนกับมีพลังบางอย่างที่พวกเราไม่มีอะจามินครับ
ครับ
นะ การสื่อสารกับวิญญาณโลกหลังความตายอะ
ใช่ฮะ
ซึ่งบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจริงไม่จริง มันใช่ไม่ใช่ สิ่งที่ผ่านร่างของ
ใช่ครับ
ของร่างทรงอะ หรือผ่านร่างของคุณพี่ เอ่อ คุณน้า เฮ้ย ใช่เหรอ แต่สิ่งที่ท่าทางการแสดงออกมาเนี่ย มันก็บ่งบอกว่ามันไม่ได้ปกตินี่ มันเป็นท่าทางของคนที่เสียไปแล้วอะ
ใช่เลยครับ
ผมก็เลยเข้าใจว่า เฮ้ย เราอาจจะไม่ได้มีพลังพิเศษแบบนี้นะจามินเนาะ แต่เชื่อว่าคนที่มีอะก็คงมีแหละนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้คำถามที่ผมสำคัญมาก ๆ จามิน
ได้ครับพี่บอง
ผ่านไปผ่านไป สอง ปีแล้วอะครับ ผ่านไป สอง ปีที่จามินบอก แล้วปรากฏว่าผ่านไป
ฮะ
สอง ปีอยู่ดี ๆ น้ากลก็มาเข้าน้านก
ใช่มาอีกรอบหนึ่งครับ
ไอ้รอบเนี้ยผมสงสัยอย่างหนึ่ง แล้ว สอง ปีที่ผ่านมา น้ากลไปไหน?
อ่าเขาไม่ได้พูดอะไรเลยผมคือวันที่ผมอยู่เนี่ยคือเขาพูดสั้นมากเลย
ครับ เออ
คือน้านกเนี่ยอยู่ดีเขาเขานั่งนั่งอยู่กินข้าวกันอยู่เนี่ยอยู่ดีน้านกเขาก็แบบก็เดินลุกไปไหนก็ไม่รู้
ครับ เออ
ลุกหายไปแล้วครับพี่ปอง
ครับ
แล้วก็เดินกลับเข้ามา
อืม
ในบ้านแล้วก็แบบมาเป็นท่าแบบนากลแล้วครับ
เออ
ใช่แล้วก็เข้ามามาถึงอย่างแรกเลยคือเขากอดคุณยาย
ครับ
ใช่แล้วก็ร้องไห้
เออ
คุณยายไม่พูดอะไรเลยคุณยายก็คือร้องไห้เหมือนแบบรู้อะครับเหมือนเขาเขาเป็นแม่อะไรเงี้ย
ครับ
อ่าแล้วเขาก็เขาก็พูดแค่สั้นๆประมาณว่าแบบเออเดี๋ยวจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอะไรเงี้ยถึงหมดเวลาแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม ครับ เออ ๆ ๆ ใช้เวลาไม่เยอะ
แล้วเขาก็ ไม่นานแป๊บเดียวเลยครับแบบสั้นๆมาก
จากครั้งแรกครึ่งชั่วโมงแต่ครั้งนี้คือแป๊บเดียว
เขาก็ไปเลย ใช่ครับ แป๊บเดียวเลยใช่
แล้วก็ไปเลยเหรอ?
ไปเลยครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มาอีกเลย
ใช่ครับไม่มาเลย
เฮ้ย จามินว่าฟังเคยสงสัยไหมอะว่า ถ้าร่าง ร่างหนึ่ง ดวงวิญญาณดวงหนึ่งไปเข้าร่างคนคนหนึ่ง แล้วผ่านไป สอง ปี แล้วกลับมาเข้าร่างคนคนเดิม ก็คือน้านก และช่วง
ใช่
สอง ปีนั้น น้ากลซึ่งเสียไปแล้วอะ เขาไปอยู่ตรงไหน?
เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ผมจะเล่าสั้นๆอีกนิดนึงครับ
เออ
คือคนแถวบ้านเนี่ยเหมือนเขาจะแบบคือไม่ได้ช่วงไม่ได้ช่วงตลอดทั้งปีหรอกนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆที่แบบนักกลเขาเสียเนี่ย
ครับ เออ ครับ
เหมือนเขาจะมีคนเข้ามาเล่าให้ยายฟังบ่อยว่าเออเนี่ยเจอไอ้กลบ่อยมากเลย
เออ
เออมันมันเดินผ่านแล้วมันมานั่งล้างรถอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เพราะว่าอ่าเขาจะเก็บซากรถนักกลมาจอดไว้หน้าบ้านนะครับพี่ปอง
ครับ อืม ๆ
จอดไว้เฉยๆอย่างนั้นนะครับก็คือไม่รู้ว่ามีใครจะไปทำอะไรเงี้ยแล้วเหมือนมีแบบเพื่อนสนิทเขาที่แบบกินเหล้าด้วยกันอยู่แถวบ้านอะไรเงี้ย
ครับ เออ เออ
ถ้าบอกว่าเออเนี่ยเห็นไอ้กลมันมานั่งล้างรถดึกตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วผมผมก็คิดว่าเขาแกถ้าถ้าเกิดแบบแกมีจริงอะนะครับถ้าเกิดตายแล้วมันยังไม่ได้แบบไปเลยเหมือนที่แบบ
อืม เออ
ผมเข้าใจอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าแกก็คงอยู่บ้านนะครับไม่น่าจะไม่น่าจะไปไหนอะไรเงี้ย
ครับ อืม ก็คงอยู่แถวนั้นแหละ อยู่บ้านอยู่แถวนั้น
อ่าใช่ครับ
ไม่ได้ไปไหนหรอก เพียงแต่ว่าไม่ได้มาเข้าร่างน้านก ไม่ได้มา ไม่ได้มาทำให้ใครทุกคนเห็น
ใช่
แต่จะมีบ้างที่อาจจะมีคนละแวกนั้นเห็นแบบแวบ ๆ บ้าง แต่แสดงว่าก็คงอยู่ในบริเวณนั้นแหละ
อ่าใช่ใช่
ไม่ได้ไปไหนไกลหรอก
ใช่ครับ
ในระยะเวลา สอง ปีถูกไหม ก่อนที่มาครั้งล่าสุดมาแป๊บเดียวแล้วก็ไป
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นมา
ใช่
น้ากลก็ไม่เคยมาเข้าน้านก แล้วหลังจาก ก็คือไม่มีใครพบเจอดวงวิญญาณของน้ากลอีกเลย
ใช่ครับ
อืม แสดงว่าวิญญาณมีจริงสิ จามิน
ถ้าถ้าถ้าส่วนตัวผมก็ก็
ครับ
ห้าสิบห้าสิบอะครับพี่ป๋องมันไม่เคยแบบถึงขนาดแบบ
อืม
เป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าถ้าถ้าให้ให้ตามแบบความเชื่อส่วนบุคคลของผมส่วนบุคคลของผมก็คือนั้นนกเขาก็แบบเป็นญาติอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อือๆ ๆ
แล้วก็แบบในอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่จะมาแบบ
ครับ เนาะ อืมๆ
มาแสดงละครหรือว่าแบบให้เราแบบรู้สึกว่ามันต้องแบบอะไรเงี้ย
ครับ เออผมเห็นด้วย
มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะครับถ้าจริงๆอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
จริง จริง ยิ่งคนในครอบครัวด้วยนะ ผมว่ามันยิ่ง เซนซิทิฟ อะ แต่พี่อย่างงี้เชื่องี้จามินว่า
ใช่ใช่
พี่ว่าจริงก็มี ไอ้ที่ไม่จริงก็มี ไอ้ที่
อ่าใช่
สำแดงแสดงก็มี แต่อย่างน้า
ใช่ครับ
อย่างน้านกอะ พี่เชื่อว่าจริง เพราะว่าคนในครอบครัวรู้อยู่แล้ว อันเนี้ยไม่จำเป็นต้อง น้านกต้องมาแสดง น น้านกต้องมาทำอะไรแบบนี้ ผมเชื่อว่าคนในครอบครัวรู้อยู่แล้ว อันเนี้ยผมเชื่อว่าจริง
อ่าใช่ครับ
แต่ไอ้ที่ไม่จริงในบางที่ที่เราเคยเห็นในข่าวอะ ผมว่า อะบาง
<laughs> ครับ
บางที่ก็ไม่จริงนะ
บางทีมันก็อ่าใช่ครับ
อา แล้วก็บางทีก็เป็นร่างทรงแปลก ๆ ซึ่ง อืม ร่างทรงแบบนี้จะมาเข้าคุณพี่เขาทำไมนะ เออนึกออกไหม
<laughs> ใช่
บางทีเป็นร่างทรงพวกซูเปอร์ฮีโร หรือเป็นร่างทรงที่ อ่า คือ คือนึกออกเปล่า
โดเรมอน
เออ ผมก็ ผม อันนี้ผมรู้สึกผม ผมไม่เก็ตว่ะ
อ่าใช่ใช่เพราะเพราะ
เออ
ตอนก่อนที่ผมจะเล่าให้พี่ป๋องฟังเนี่ยครับก่อนที่จะตัดสินใจจะเล่าเรื่องเนี้ยจริงๆอ่ะ
ครับ อืม
ผมค่อนข้างกังวลเพราะว่า
ครับ
มันจะดูเหมือนแบบ ผมมาเป็นคนไม่ค่อยเอาก็พูดตรงๆนะครับผมไม่ค่อยไม่ค่อยไม่เชื่อเชื่อพวกแบบร่างทรงอะไรเงี้ยเท่าไหร่
อืม ครับ อืม ๆ ครับ
แต่พอพอต้องตัวเองต้องเป็นคนเล่าเรื่องที่มันแบบเกิดขึ้นกับตัวเองอะไรเงี้ยก็แบบเก่งๆนิดนึงว่าอาจจะฟังดูเวอร์ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันเกิดขึ้นจริงๆครับ
อืม ครับ เออ ครับ ผมเชื่อคุณนะ
ใช่
คุณจามิน เพราะว่าผมในวัย ห้าสิบหก นะ ผมก็เคยเจอแบบนี้ ผมถึงบอกว่า อะ ผมเชื่อว่าวิญญาณมีจริง เวลาที่ผมถูกสัมภาษณ์อะไรก็ตามแต่ว่าผมเชื่อไหมเนี่ย ผมอยู่กับเรื่องผีมาครึ่งค่อนชีวิตนะ ผมเชื่ออยู่แล้วครับว่า
ครับ
วิญญาณมีจริง อะ จะเรียกว่าวิญญาณ จะเรียกว่าผี จะเรียกอะไรก็ตามแต่ อะ ผมเชื่อว่าโลกหลังความตาย อะ มีอยู่จริงนะครับเพียงแต่ว่าใครจะสื่อหรือสัมผัสได้
อืม
กรณีอย่างคนที่เป็น เป็นคนนี่แหละ แล้วก็เหมือนกับมีวิญญาณมา มาผ่านร่าง และใช้ในการสื่อสารกับคนเป็นนะ นะครับ ผมก็เคยเจอแล้วก็เคยเห็นมานะครับ บางเคสผมก็เชื่อว่าอันเนี้ยจริง แต่หลายเคสที่ผมไปทำงานนะ
อืม
แล้วไปเจอมา
ครับ
ผมว่ามันไม่จริงก็มีไง
อ่าใช่ครับ
เออมันไม่จริงก็มีไง ฉะนั้นคือพอไม่จริงเราก็จะ อืม ไม่จริง อันนี้ยังไงก็ไม่ใช่ว่ะ แต่ถามว่าเคยเจอเคสที่จริงไหม
<laughs>
แบบอย่างนรก อะ ผมเชื่อว่าผมเคยเจอ ที่แบบว่าอันเนี้ยคนที่ถูกเข้า
อ่า
เข้าร่างอะ คือคนที่ตายไปแล้ว คนที่เป็นเจ้าของร่างก็เป็นคนที่ผมรู้จักอะ ซึ่งก็อย่างที่อย่างที่จามินบอกว่า
อ๋อ
เขาก็ไม่คิด ไม่คิดจะมาโกหกเราอะ แล้วเขาก็ แล้ว
มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรใช่
เออมันไม่มีเหตุผลอะไรนึกออกเปล่า และสำคัญก็คือตอนที่เขาเป็นคนปกติ ผมรู้จักเขาอะ แล้วผมรู้จักนิสัยเขาอะ
อ่าใช่ครับพี่ป๋องเหมือนกันเลย
ผมรู้จักเขาผมผมรู้นิสัยเขาไง
ใช่ใช่ครับ
เออ แต่พอวันหนึ่งมันมีบางอย่างไปอยู่ในร่างเขาอะ
ใช่
แล้วเขาสื่อสารกับเรามา เฮ้ย ไม่ใช่ปกติ
มันไม่ใช่เขาอ่ะอ่าไม่ใช่เขาใช่
ไม่ใช่เขาอะ เออ ผมก็จะแบ่งใจว่าอันนี้ผมเชื่อ แต่บางทีผมไปทำงานแล้วไป อืม ทำไมร่างทรงคนนี้ เวลามันมีอะไรผ่านร่างเขาทำไมเขาดูเป็นแสดงวะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะมันก็มี
อ่าอ่าใช่
นึกออกไหม ผมก็เลยคิดว่าโลกโลกเนี้ยมันมีทั้งขาวและดำ
ถูกต้องครับ
มันมีทั้งหญิงและหยาง
อ่า
มันมีทั้งดีและไม่ดี อะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีก็มี ไอ้ไม่มีก็ ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เนาะ
ครับ
เออ เฮ้ย จามินขอบคุณมากกับเรื่องนี้ สื่อผ่านร่าง
ได้ครับพี่ป๋องเดี๋ยว
<chuckles> สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
<chuckles> ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยอง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ